ห่างจากชายฝั่งอำเภอหาดสำราญไปราว 3 กิโลเมตร คือที่ตั้งของเกาะสุกร แหล่งปลูกเม็ดมะม่วงหิมพานต์ขนาดใหญ่ที่สุดของจังหวัดตรัง ชาวเกาะสุกรเรียกเม็ดมะม่วงหิมพานต์ว่าเม็ดยาร่วง ด้วยผืนดินบนเกาะมีลักษณะร่วนปนทราย ต้นมะม่วงหิมพานต์จึงเจริญเติบโตได้ดีตามธรรมชาติมานานกว่า100 ปี ชาวบ้านส่วนใหญ่มีอาชีพขายทั้งเมล็ดสดและเมล็ดที่คั่วสุกแล้ว
สวนมะม่วงหิมพานต์นี้นะคะก็คือตั้งแต่ตัวดิฉันเล็กๆนะคะก็มีอยู่แล้วนะคะ ชาวบ้านก็ได้เก็บผลผลิตนะคะออกขายก็ขายไม่พอนะคะในแต่ละปีเนี่ยตามบ้านเรือนนะคะชาวบ้านก็จะปลูกตามริมบ้านอ่ะ เกือบทุกหลังนะคะ
ในฤดูฝน ชาวบ้านจะเก็บยอดอ่อนส่งขายเป็นผักเหนาะยอดนิยมในสำรับขนมจีนหรือร้านแกงปักใต้ เมื่อถึงฤดูร้อน เม็ดยาร่วงแก่มีผลออกสีส้ม ชาวบ้านจะเก็บเม็ดมาคั่ว โขลกเข้ากับพริกเหลืองหรือพริกสด หอมแดง น้ำตาลปี๊บ น้ำมะนาว และกะปิ ได้เมนูน้ำพริกยาร่วง อาหารยอดนิยมของทุกบ้าน
ตำเป็นทุกบ้านเลยค่ะรับรองได้เลยค่ะ ทำน้ำพริกนะบางคนมันจะออกหวานหวานหน่อยๆเปรี้ยวๆหน่อยๆเราตำพอว่ามันมีเม็ดอยู่ เล็กๆนะเราจะได้เคี้ยวมันตุบตับตุบตับมันดีมันอร่อยค่ะ แต่เราอย่าใส่น้ำเยอะนะถ้าใส่น้ำเยอะมันก็จืดไปมันก็ไม่อร่อย เวลาตำน้ำพริกอ่ะต้องให้ข้นๆหน่อย มาพ่นทำน้ำพริกย่ารวงนะคะรับรองว่าอร่อยจังหูค่ะ
เคล็ดลับความอร่อยของน้ำพริกยาร่วงเกาะสุกร อยู่ที่วิธีการคั่วแบบโบราณ เริ่มจากนำเม็ดยาร่วงไปตากแดดให้แห้งสนิท ราว2 วัน ตั้งไฟคั่วในที่โล่งกลางแจ้ง คนไปเรื่อยๆ จนเมื่อน้ำมันจากเม็ดยาร่วงซึมออกมา ไฟจะลามลุกไหม้ สังเกตว่าเปลือกเปลี่ยนเป็นสีดำคล้ายถ่าน แสดงว่าผลข้างในสุกแล้ว ยกลงจากเตารอให้เย็น ใช้ไม้เคาะเปลือกออกทีละเม็ด
ต้องพิถีพิถันมันหน่อย
บ้านไหนที่คั่วนะคะจะรู้หมดเพราะกลิ่นเขาจะโชยมาแบบนี้ค่ะ บางคนก็ตามหากลิ่นตรงนี้ค่ะเพื่อว่าบ้านใครก็ไปนั่งแกะเม็ดด้วยเหมือนกับว่าเราได้คุยกันไปด้วยแล้วก็ได้แกะเม็ดมะม่วงกินกันด้วยนะคะ
น้ำพริกยาร่วงนิยมกินคู่กับสาหร่ายทะเลหรือสาหร่ายพวงองุ่น ผลผลิตจากท้องทะเลที่มีคุณค่าทางอาหารสูง
อร่อยมากๆกรุบกรับกรุบกรับค่ะ กินได้ทุกอย่างอ่ะผักลวกบางคนก็ดีใจนะพอเห็นสาหร่ายทะเลเขาก็ วันนี้เราจะตำน้ำพริก กินดีกว่า กินกันแบบมีปลาย่างสดๆด้วยนะเราต้องกินกับปลาย่างถึงจะถูกกัน
ความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติบนเกาะสุกร เป็นที่มาของผักเหนาะหลากหลายชนิดตามฤดูกาล ช่วยเสริมให้น้ำพริกยาร่วงบนเกาะแห่งนี้ มีรสชาติอร่อยยิ่งขึ้นกว่าเดิม